หน่วย ข่าวกรองที่ได้ข้อมูลจาก
Intel gathered aboard the Yong Wang leads Phantom Unit to the Kholodny Weapons Factory in Siberia.
เรือยังแวง นำพาหน่วย Phantom Unit มายัง โรงงานผลิตอาวุธในไซบีเรีย ตอนนี้ทีมกำลังแทรกซึมเข้า
There, the team infiltrates the factory through a train hangar.
โรงงานผ่านทางรถไฟ โอเค มาเข้าเกมกันเลย โคบัตเลือดเย็น วันที่ สิบสอง สิบโทเจมส์วอลเกอร์ Phantom Unit ไซบีเรีย รัสเซีย
Got a good view of the train hangar.
อู้วิวสวยใช้ได้นะเนี่ย วอชิงตันสถานะเป็นยังไงบ้าง
Affirmative.
ตำแหน่ง ชัดเจนเตรียมพร้อมรับคำสั่งครับผม
Ready on your signal.
เห็นพวกเราไหม โอเค พี่ดากับพี่เอนเดอร์สัน
Sergeant, we have visual contact on both of them.
จะ ข้าศึกเพียบเลยว่ะ มันคงเป็นทหารรับจ้างที่คอยคุ้มกันสะพานน่ะ รับทราบครับ
Acknowledged.
ผม เดี๋ยวพวกเราจัดการเองครับ
We'll take them out.
มาพักผ่อนนะพี่ชาย
That's a takedown.
โอเค เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อน
That's a kill.
โอเค หลับสบาย
Those are confirmed kills.
โอเค พื้นที่เคลียร์แล้วครับผม
The area is clear.
ขอบใจสิบโทกำลังมุ่งหน้าเข้าที่ outpost
Contact.
โอ้ ข้าศึกเพียบเลยครับ
Tango's patrolling ahead of your position.
รับทราบ จัดการพวกมันซะ โอเค
Clearing the area now.
กำลังไล่เคลียร์พื้นที่ครับ วอ ลเกอร์ฉันเห็นข้าศึกอยู่ใกล้รถเอ
Walker, I spot hostiles on the bridge, near the A V.
วี โอเค เคลียร์ตรงนี้ก่อนเลย มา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  พัก ผ่อน
Another kill.
โอเค
That's a takedown.
พักผ่อน พักผ่อน
You've got the shot. Take it.
พักผ่อน
Area clear.
พื้นที่เคลียร์แล้วครับผม เข้าใจแล้ว กำลังมุ่งหน้าเข้าสะพาน
Downs.
โอ้ทหาร เค พี อาร์
There's a K P R patrol heading your way.
โอเค เก็บมันเลย
Going high.
เรียบร้อยแล้วครับ
I see tangos at the end of the bridge.
เคลียร์แล้ว พี่ ผมเคลียร์แล้ว
Walker, bust them. Tangos eliminated.
ข้าศึกถูกกำจัดแล้วครับ ยิงได้สวยวอลเกอร์ โอเค มา สิบโท กำลังเข้าใกล้โรงเก็บ เตรียมพร้อมแทรกซึมเข้าตึกหลัก
Acknowledged. We'll take over watch.
รับทราบ เดี๋ยวผมเก็บรอบนอกเองครับ
Walker, watch for enemy movements around the main building.
วอลเกอร์ จัดการศัตรูที่อยู่ข้างนอกที โอเค ใกล้ถึงตึกหลักแล้ว ไล่เคลียร์พื้นที่ตามหาข้อมูล งานนี้ต้องทำอย่างเงียบๆ หลังจากที่เราได้ข้อมูลก็เริ่มแผนสองได้เลย
Orders received.
รับทราบครับ
Good hunting.
Hey, Walker, you ever think about a Russian mail-order bride? I mean, if I pick one up while I'm already here, I can save on
ไม่แปลแล้วกัน
Takedown.
postage, right?
How long does it take to find some intel? You hack a computer, sort through some redacted files.
ฮะคุณหาข้อมูลได้ยัง ไง คุณแฮกคอมพิวเตอร์เหรอ เฮ้ย
Sergeant, what's your status?
จะ สถานะเป็นไงบ้าง เราถูกโจมตี พวก เค พี อาร์ เพียบเลย ได้เวลาแผนสองแล้ว
We have a plan B?
เรามีแผนสองด้วยเหรอครับ มารวมกลุ่มกันที่อุโมงค์รถไฟ
Affirmative.
รับทราบ
Walker, let's get to the station.
วอลเกอร์ ไปที่อุโมงค์รถไฟกัน โอเค บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย ไป ชิบหายละ
Walker, I have Tangos mobile.
วอลเกอร์
Go hot.
ข้าศึกมา จัดการมันซะ โอ้ shit พักผ่อน พักผ่อน โอเค เออ ง่วง <laughs> โอเค หมดหรือยัง บรรจุกระสุน มา น่าจะเคลียร์แล้วล่ะ ไม่ เคลียร์
Area clear. Let's get across the bridge.
พื้นที่ เคลียร์แล้ว รีบข้ามสะพานดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนดีกว่า ใช้ปืนนี้น่าจะรุ่ง โอเค ไล่เก็บกระสุนให้หมด แล้วก็ไปกันต่อ ไป เนื้อหาตอนนี้น่าจะอยู่กลางเกมแล้ว มันทุกด่าน
Heads up!
เฮ้ยสไนเปอร์เว้ย
Snipers! Take out those shooters!
เดี๋ยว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  สไนเปอร์เหรอ มา พักผ่อนนะพี่ชาย โอเค เปลี่ยน โอ้โอหลบก่อนนะจ๊ะ มา ถอย
Enemies neutralized.
โอเค ข้าศึกล้มแล้ว รีบไปกันต่อเถอะ มา โอเค เหมือนจะเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์ ไป รีบไป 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 นะ โอเค เคลียร์
We're closing in on the hangar.
โอเค อยู่ในโรงเก็บแล้ว
Gotta find the station.
ครับ
Come on, Walker.
แล้วเข้าวอลเกอร์ นะ โอ้โห เพียบเลยว่ะ ไป พักผ่อน เดี๋ยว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 โอเค โอ้โห มามาโอ้ย ป้อมปืนว่ะ โอ้ย น่ากลัวว่ะ เดี๋ยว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 ไป พักผ่อน โอ้ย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 โอเค ฮ่าสวยงาม เคลียร์ป้อมปืน ไป ไป หรือยังวะ โอเค สวปปืนแป๊บ โอ้ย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 อืมโอเค โอ้โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ มันอยู่ไกล เล็งลำบาก พักผ่อน โอ้ยแม่งหลบ แม่งหลบ โอเค เรียบร้อย นัดสุดท้าย แฟนสวย บรรจุกระสุน เร็วเข้า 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 มา หมดแล้วยัง หมดแล้วยัง โอ้ย โอเค เรียบร้อย ยังอยู่อยู่ละ พักผ่อนไปซะ โอเค ไป รีบไปกันต่อ บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย โอเค
Sergeant,
จะ
nearing the rendezvous.
ใกล้ถึงแล้วครับ โอเค ได้ข้อมูลมาแล้ว กำลังไปสมทบ
Acknowledged.
รับทราบ
We need to hurry.
เราต้องรีบแล้ว มา เฮ้ย หลบก่อน โอเค มามามา เรียบร้อย สมนายเวน เฮ้ย โอเค พักผ่อน ไป เพียบเลย เพียบเลย ไป โอ้โห โคตรเยอะ มา โอเค ข้าศึกโว้ย มาบรรจุกระสุนให้เรียบร้อย รีบไปกันต่อเร็ว โอเค โอ้ย โคตรเดือด มาบรรจุกระสุนให้เรียบร้อย โอเค ทางนี้ ตามพี่วอชิงตันไป
Train station is on the other side.
โอเค สถานี รถไฟยังอยู่ตรงนี้
Walker, give me a hand.
วอลเกอร์ ช่วยดันที
I'll go help Sergeant. Keep looking for the gate's control room.
โอเคฉันจะไปช่วย จ่า
Has to be around here somewhere.
โอเค ได้ได้ได้แยกกัน มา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  โอเค เช็คดีๆ โอเค เก็บสไนเปอร์ พักผ่อนนะพี่ชาย โอเค headshot โอเค เก็บสไนเปอร์ มา โอเค สวย โอ้โหเพียบเลยวัยรุ่น บรรจุกระสุน โอเค แล้วก็ไปต่อ เคลียร์ โอเค ปราณีสุดๆด่านนี้ โอเค ขึ้นบนกัน ข้างหน้าแม่งตีนเพียบ ระวังกันด้วย โอเค ไป โอเค เดี๋ยว บรรจุกระสุน โอเค สวย รีบไปกันต่อ โอเค เรียบร้อย สวยงามจ้า โอเค พักผ่อนนะพี่นะ นี่บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย เฮ้ย อือหือ โอเค หมดหรือยัง โอเค เคลียร์ มากดปุ่ม เปิดประตู โอเค ประตูเปิดแล้ว วอลเกอร์ รีบมาที่อุโมงค์เร็วเข้า รับทราบ เตรียมตัวให้พร้อม อื้อหือเพียบเลย เพียบเลย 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 เพียบเลยบรรจุกระสุนแล้ว โอเค สวย หมดหรือยัง โอเค รีบไปกันต่อ บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย ไป โอเค ระทึกดีว่าด่านนี้ วอลเกอร์ รีบเข้า อุโมงค์จะปิดแล้วโว้ย ครับพี่ ไปหนึ่งไปหนึ่ง ตีมันเยอะ ผมจะทำอย่างไร โอเค โอเค โอเค
Hurry the hell up or you'll get cut off!
แล้วเข้า วอลเกอร์ ประตูจะปิดแล้ว โอ้ย ข้างหน้าตีนเพียบ โอ้ย เล็งอะไรวะเนี่ย โอเค ไป โอ้ บรรจุกระสุน โอเค เอาอีกแล้ว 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 โอเค สวย โอ้ เก็บสองเลยเหรอ เฮ้ย มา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  เฮ้ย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  อะไร อื้อหือ เกือบ เกือบ เควิ่ง เร็ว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  อุโมงค์จะปิดแล้ว เร็ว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  โอเค โอ้ โห โดนระเบิดอัดหน้า ใครเห็นก็ว่าตาย เออ เออ
You make it through in one piece?
โอ้ย นาย รอดมาได้ว่ะ
If you keep this up, you're gonna get something amputated.
นายนี่ดวงแข็ง
Still got both feet, so move it, soldier.
ชิบหาย โอเค
We need to start phase two.
เดินหน้าภารกิจต่อ
Sabotage that weapons factory.
เริ่มภารกิจเฟสสองได้ ทำลายโรงงานนี่ซิงซะ หลังจากแทรกซึมเข้าโรงงาน
After infiltrating Kholodny Weapons Factory through the train tunnel,
ผลิตอาวุธผ่าน อุโมงค์รถไฟได้สำเร็จ หน่วย Phantom Unit ก็เริ่ม
Phantom Unit is ordered to cripple the infrastructure from within, cutting off K P R supply of ordnance and munitions.
แผนการทำลายโรงงานจากข้างใน ทำลาย ยุทโธปกรณ์และคลังแสงของพวก เค พีอาร์ โอเค มา ลุย Chaos Factory วันที่ สิบสอง สิบโทเจมส์ วอลเกอร์ Phantom Unit โรงงานผลิตอาวุธในไซบีเรีย โรงงานแห่งนี้ผลิตยุทโธปกรณ์และคลังแสงให้กับพวก
This factory supplies the K P R operation with ordnance and munitions.
เค พีอาร์ ตอนนี้เราแทรกซึมมา แล้ว
Infiltrate, then cripple their infrastructure.
มีคำถามอะไรไหม
Questions? Negative.
ไม่มี บึ้มแม่งให้หมด
Frag 'em and bag 'em. Okay, we're splitting up.
โอเค เราต้องแยกกัน วอลเกอร์เอเดอร์สัน
Walker, Anderson,
ทำลาย สายการผลิตรถ
destroy the tank assembly line.
ถัง
Washington and I will hit the aircraft assembly.
วอชิงตัน กับฉันจะทำลายเครื่อง บิน
Affirmative.
รับทราบ
Come on, Walker.
แล้วเข้าวอลเกอร์ทางนี้ บู๊กับพระเอกภาคสองว่ะ มา โอเค
This is the assembly line.
ทางนี้แหละ
Rig those C four charges.
บึ้มมันด้วยซี โฟร์ โอเค ไปเลย มา
Hostile! Take them down!
ข้าศึกจัดการพวกมันให้หมด โอเค พักผ่อนนะพี่ชาย โอ้พ่อเพียบเลยที่อะไรวะเนี่ย โอเค หนึ่ง โอเค โอ้มึงหลบได้ เอาตรงนี้ก่อนเลย ไปไหนพี่ชาย โอเค ติดระเบิด ซี โฟร์ ไป มา อันที่สอง แปะ โอเคโอ้ตีนเพียบเลย จัดการมัน ไปไหนพี่ชาย โอเค เยี่ยมมากแอนเดอร์สัน
Two explosives to go.
โอเค เซตระเบิดไปสอง เดี๋ยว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 ขอเคลียร์ศัตรูก่อน ไป ไป เรียบร้อย หลังแอน เฮ้ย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  ไป โอเค เซต ซี โฟร์ ซี โฟร์ ไม่ใช่โซฟา โอเค
That's why you fuckers lost the Cold War!
แม่งเอ้ย นึกถึงสงครามเย็นเลย ว่ะ
Area clear.
โอเค พื้นที่เคลียร์ มา เซตต่อ
All the C four charges have been set.
โอเคเซต เรียบร้อย
Let's move out and detonate the charges.
รีบไปกันต่อดีกว่า มา โอเค บูทขึ้น ฮือ เสียงเหมือนคนเบงขี้ ฮือ <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่อง ชอบชอบชอบ โอเค รีบไปกันต่อ เฮ้ย พ่อมา โอเค บรรจุกระสุน reload syndrome อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครหลอนหลังกู ไป โอ้โห เกือบไปแล้ว โอเค เฮ้ย โอเค บรรจุกระสุน
Exit's up ahead.
โอเค ทางออกอยู่ข้างหน้า โอเค ตรงนี้เคลียร์ รีบไป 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 คนมีเป็นร้อย แพ้ให้กับสี่คน เหลือจะเชื่อ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้น
Sergeant, the tank assembly line is out of commission.
จะ ทำลายเรียบร้อยแล้ว
How are you guys doing?
พวกคุณเป็นไงบ้าง อ้าว
That was the aircraft assembly line. Meet us at the generator.
โอเค ตอนนี้อยู่ในแผนกเครื่องบินแล้ว ไปเจอกันที่เครื่องปั่นไฟ โอเค ได้ได้ โอ้โห เพียบเลย อีมัน สวยงาม โอเค รีบไปกันต่อ โอ้โห เพียบเลยวัยรุ่น บรรจุกระสุน โอเค เช็คดีๆ โอ้ พ่อเพียบเลย เฮ้ย แม่งปาระเบิดน้อยนะ โอเค มา
Walker,
วอลเกอร์
shut down the generator's cooling system.
ปิดเครื่องปั่นไฟ
That'll overheat it.
เพื่อให้มัน overheat ครับพี่ ดูนะ โอเค โอเค ปิดเครื่องปั่นไฟ
We need to stay in here until the generator's so overheated that it's gonna blow up, even if they restart.
เอาละต้องคุ้มกันแผงควบคุมนี้ มา หามุมยิงดีๆ
Hostiles inbound!
โอเค สอง ยิงต่อไป โอเค บรรจุกระสุน โอเค สไลด์ทำไม ไป หมดแล้วยัง ไป คุ้มกันฉันด้วย
Generator's gonna blow!
โอเค
Get out!
เครื่องปั่นไฟกำลังจะระเบิดรีบออกไปจากที่นี่แล้ว เร็วเร็วเร็วระเบิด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 ไป อือหือ แม่งเอ้ยโอเครีบเร็วเร็วเร็ววิ่ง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  แม่งเอ้ยใครมาปาระเบิดลุย โอเค มา ยิง โอเคโอ้เก็บสองสวยงาม บรรจุกระสุน ยิงต่อไปยังไม่หยุดยั้ง โอเค รีบไปเร็วก่อนที่ตึกจะถล่ม ยิงโอเค สวย โอเค โอ้แมงบังแมงบัง โอเค บรรจุกระสุน แม่งไงกระสุนจะหมดแล้ว แล้วเก็บตามทางก็ได้แม่งไง เดือดจัดเดือดจัดไป แม่งไงแม่งไม่ตายไม่ตาย ยิงต่อไป สวย ยิงต่อไป ไป โอเคพักผ่อน เดือดจังวะ โอเคบรรจุกระสุน อือหืออือหือ เดินไปเดินมาทำไมพี่โอเคไปต่อ โอเค รีบไปเร็ว พ่อเพียบเลยยิงแล้ว โอเคสวย สวย สวยงาม ใครแม่งปลาแฝดวะ โอเค โห เพียบเลย เร็วครึ่งทางเท่านั้น บรรจุกระสุน เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยอือหืออือหืออือหือเก็บสาม โอเคพักผ่อนไป มาจากไหนพี่ บรรจุกระสุนเร็ว โอเคสวยงาม สวยงามสวยงาม เยี่ยมมาก โอเค โอเค ไป บรรจุกระสุน ยิงต่อไป
Gamma two, this is Phantom Unit.
Gamma Two นี่ Phantom Unit ภารกิจเสร็จสิ้น
Mission accomplished.
ขออพยพโดยด่วน
Requesting evacuation.
รับทราบ Phantom Unit chopper กำลังไป โอเคเราได้ข้อมูลมาแล้ว
So about that intel.
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการ
Turns out the cyber attack is coming from Pakistan.
โจมตีมันมาจากปากีสถาน
This guy
มันใช้ชื่อว่าเซ ลอต
calls himself Zealot.
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดชื่อจริงชื่อเอ็ดเวิร์ดเพจ
He's responsible. Real name Edward Page.
เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ Ranger ตอน นี้ทำงานให้กับผู้
Former U S Army Ranger who now works for terrorist organizations.
ก่อการร้ายไปแล้ว
Worst kind of scum.
ไอ้สวะเอ้ย
Taking this guy out is our highest priority.
นี่คือเป้าหมายหลักของ เรา